คลิปหลุดที่เสียงเหมือนคนในพลังประชารัฐ จนล่าสุดเนี่ย ทางพรรคพลังประชารัฐเขาก็ไม่ทนนะครับเขาจะดำเนินการตามขั้นตอนทางกฎหมายกับ หมาแก่และแมวสาวที่ปล่อยคลิปหลุดออกมาเรื่องนี้นะครับก็ต้องขอย้อนไปหน่อยนะครับเมื่อ สองสาม วันก่อนกลายเป็นกระแส Talk of the Time ถึงขั้นรัฐมนตรีนะคุณอนุทินชาญวีรกูลเนี่ยต้องเอาคลิปเสียงตัวนี้ไปฟังกันในตอนประชุมรัฐสภาเลยถามว่ามันสำคัญขนาดไหนมันมีทั้งหมดห้าคลิปโดยห้าคลิปนี้เนี่ยตัวผมเองก็ไม่รู้ว่ามันเป็นคลิปของใครนะครับแต่บางคนเขาก็เชื่อว่าเป็นอย่างนั้นคือบางคนก็เชื่อว่าเป็นเสียงลุงป้อมหรือเปล่าคือก่อนหน้านี้สักสองวันเนี่ยคุณสามารถเนี่ยนะครับรองโฆษกพรรคพลังประชารัฐได้ออกมาชี้แจงว่าคลิปสี่คลิปดังกล่าวเนี่ยที่เปิดในรายการเจาะลึกทั่วไทยเนี่ยเป็นคลิปที่สร้างมาจาก เอ ไอ เป็นคลิปที่สร้างมาจาก เอ ไอ ไม่ใช่คลิปเสียงจริง จนทำให้โซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับโดยเฉพาะนักวิเคราะห์ข่าวนักวิเคราะห์การเมืองหลายคนก็มองว่าเอ๊ะมันใช่ เอ ไอ จริงๆหรอมันดูแล้วมันก็เป็นเสียงลุงป้อมนั่นแหละคำถามที่น่าสนใจก็คือในสถานการณ์แบบนี้มันมีทางออกของปัญหายังไงบ้างเมื่อวานเนี่ยเสด็จพี่พร้อมพงษ์นพฤทธิ์ อ่าก็เป็นคนของพรรคเพื่อไทยเขาก็ไปยื่นปปช.ให้สอบสวนประเด็นคลิปหลุดดังกล่าวว่าเป็นประเด็นจริงไหมแต่เสด็จพี่ไปยื่นเนี่ยน้ำหนักมันไม่ค่อยมีเพราะเสด็จพี่เนี่ยก็สังกัดเพื่อไทยอ่ะพอเวลาไปขยับทีนึงมันก็เห็นว่ามันอิงแอบการเมืองคุณไพบูลย์นิติตะวันเนี่ยเลขาธิการพรรคพปชรเนี่ยนะครับได้ออกมาแถลงข่าวล่าสุดนะว่าเตรียมฟ้องหมาแก่รักษาการผอ.ช่องเก้าฐานหมิ่นประมาทเผยแพร่คลิปและยังเตรียมจะร้องกสทช.ด้วยนะครับโดยทางเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐนะครับเปิดเผยว่าในสัปดาห์หน้าตนจะยื่นฟ้องดำเนินคดีกับนายดนัยผู้จัดรายการเจาะลึกทั่วไทยแล้วก็ทางอสมทที่เปิดเผยคลิปดังกล่าวโดยนายไพบูลย์บอกว่าตนจะยื่นฟ้องเอ่อพิธีกรก็คือนายดนัยนี่แหละกับทางทางช่องเขาและเรียกและฟ้องต่อศาลแพ่งเรียกค่าเสียหายอีกห้าสิบล้านในวันจันทร์ที่จะถึงนี้พร้อมทั้งนั้นเนี่ยจะยื่นเรื่องต่อกสทช.ให้ตรวจสอบการกระทำของสถานีโทรทัศน์ช่องเก้าด้วยว่าเป็นการเผยแพร่คลิปที่ขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีงามของประชาชนหรือไม่เพื่อให้มีการระงับสัญญาณรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ต่อไปตามมาตราสามสิบเจ็ดแห่งพระราชบัญญัติกิจการกระจายเสียงและกิจการโทรทัศน์สรุปแล้วในบรรดาตอนนี้นะครับพปชรเนี่ยนอกจากกลายเป็นตำบลคือเดิมเนี่ยพปชรเนี่ยออกมาตีข่าวว่าจะมีการสอยนายกแพทองธารด้วยการร้องจุดนั้นจุดนี้เรียกได้ว่ามีกระบวนการนิติสงครามทีนี้พอไปเจอคลิปหลุดซึ่งก็เป็นกระบวนการเขาว่ากันตรงๆก็เป็นกระบวนการใต้ดินของการเมืองทุกยุคทุกสมัยแหละแต่มันจะปล่อยออกมายังไงเท่านั้นเองเราไม่อาจรู้ได้นะครับว่าเสียงจริงไม่จริงแต่บางคนก็เชื่อว่าเป็นเสียงจริงบางคนก็เชื่อว่าเป็น เอ ไอ อ่ะถ้าคนที่เชื่อว่าเป็นเสียงจริงเสียงตัวนั้นมีการพูดคุยเนื้อหาสาระกันยังไงน้ำหนักที่หลายๆคนไปจับก็คือมันมีประเด็นเกี่ยวกับเฮ้ยแบ่งเงินกันยังไงไอ้ไอโอแบ่งเงินกันยังไงไปรับมาเอออันนี้ก็เงินอะไรไม่รู้แต่คนที่ตั้งใจตัดช็อตเนี่ยออกมาปล่อยให้กับสื่อมวลชนเนี่ยก็คงหวังผลทางการเมืองอยู่แล้วแน่นอนว่าก็คงไม่พ้นการดิสเครดิตของพรรคพลังประชารัฐเพราะเมื่อวานนี้นอกจากสื่อจะขย่มแล้วสมาชิกในพรรคพปชรก็ยังขย่มอีกอคุณธรรมนัสเขาบอกว่าใครทำให้คุณธรรมนัสเสียหายเขาก็จะดำเนินการตามกฎหมายนะระวังไปทั่วไทยกันแล้วกันเขาเขาเตรียมทีมกฎหมายไว้ยี่สิบคนแน่แต่ ประเด็นที่เขาออกมาพูดก็คือน่าสนใจนะฮะน่าสนใจตรงที่ว่าท่านก็ยังมีความเป็นห่วงพรรคพลังประชารัฐนะและหลายข้อท้วงติงคือที่พูดออกมาอย่างไรก็ตามครับคลิปตัวนี้ที่หลุดออกมาเนี่ยสร้างคะแนนนิยมให้กับเพื่อไทย นะ ในมุมทางการเมืองสำหรับในการวิเคราะห์ของของผมนะเพราะว่าเราก็ต้องยอมรับว่าในกระแสการเลือกตั้งที่ผ่านมามีลุงไม่มีเราเนี่ยทำให้พรรคก้าวไกลเนี่ยได้สสเป็นอันดับหนึ่ง รวมกันทั้งปาร์ตี้ลิสต์ทั้งแบบเขตแต่ก็ไม่ได้เป็นรัฐบาลเพราะสวสายลุงป้อมเนี่ยค้านไว้บางคนจะบอกสวมีความเป็นอิสระอืมสวอิสระ แต่อย่างไรก็ตามนะครับเอ่อรอบนี้เนี่ยเพื่อไทยเนี่ยถือว่าได้คะแนนนิยมหลังจากที่เมื่อวานเนี่ยทางคุณแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีเนี่ยได้มีการแถลงนโยบายไปแล้วการที่ไม่มีลุงอยู่ในพรรค อ่ะ บางคนบอกว่า คุณทักษิณเนี่ยก็ถือว่าแค้นลุงป้อมมากก็เลยทำออกมาวิธีนี้แต่เนื้อหาสาระยิ่งกว่านั้นก็คือพอผลักขั้วพปชรไปเป็นฝ่ายค้าน คะแนนนิยมรัฐบาลเพิ่มขึ้นนะครับ คะแนนนิยมรัฐบาลเพิ่มนะ อันนี้ทางการเมืองเนี่ยทางเพื่อไทยได้ประโยชน์ จากการที่แยกพรรคออกมา ในขณะเดียวกันในการบริหารจัดการพรรคเมื่อพปชรเนี่ยเขามีตั้งสามสิบเก้าคนเกือบสี่สิบอ่ะ ก็ยังได้สสของพรรคเขาเนี่ยมาโหวตสนับสนุนรัฐบาลด้วยบางส่วนจนทำให้พปชรแบ่งออกเป็นหลายสายแต่ด้วยเงื่อนจำกัดตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองการที่สสจะออกจากพรรคไปโดยที่ยังมีสภาพเป็นสสเนี่ยจะต้องให้ให้พรรคเนี่ยขับออก ให้พรรคเนี่ยขับออกเท่านั้นนะครับถ้าลาออกก็คือจะสิ้นสภาพสสและคนอื่นในพรรคพปชรก็จะขึ้นมาเป็นสสแทนซึ่งหากทำเช่นนั้นเนี่ยก็จะทำให้คะแนนที่ต้องมีการโหวตไว้วางใจไม่ไว้วางใจต่อไปในอนาคตในสภาเนี่ยมีการปรับเปลี่ยนได้ สุดท้ายแล้วนะครับคลิปหลุดตัวนี้ บางคนก็บอกว่ามีหลายคลิปแต่เนื้อหาสาระจริงๆแล้วน่าจะเป็นการออกมาขย่มทางพปชรมากกว่าเนี่ยแหละครับยุทธวิธีทางการเมืองใต้ดินเริ่มออกมาเดินแล้วเราเป็นประชาชนได้ประโยชน์อะไรจากเรื่องนี้เราก็ลองดูวิเคราะห์ดูซิว่าทุกเนื้อหาที่มันหลุดมาจากฝ่ายการเมืองเนี่ยใครได้ประโยชน์เราไปตรวจสอบไม่ได้หรอกครับของจริงของปลอมเราไม่มีอำนาจและไม่ได้มีหน้าที่ คนที่เขามีอำนาจและมีหน้าที่ นู่นปปชครับแต่เนื้อหาที่คุยกันมันคือคุยว่าอะไรล่ะ คุณอนุทินเมื่อวานก็ออกมาให้สัมภาษณ์นักข่าวนะได้ฟังจาก คนรู้จักแล้ว เขาบอกมันเป็นคลิปเก่าและไม่เกี่ยวกับผมอย่าให้ผมพูดเลยเป็นเรื่องของพรรคเขาแม่คุณอนุทินนี่อยู่เป็นเว้ย เอาแล้วนะครับใครจะปรึกษากฎหมายก็โทรมาที่ศูนย์ เก้า สอง สี่ สอง ศูนย์ สอง ห้า เก้า เก้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ